สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการเทรด forex นะครับ โดยใช้สมาร์ทโฟนนะครับ iphone นะครับ ตระกูล iOS นะครับ จากเว็บไซต์ forexthaiban.blogspot.com นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านไปเปิดบัญชีนะครับกับโบรกเกอร์ก่อนนะครับ ซึ่งผมก็จะแนะนำนะครับเป็นโบรกเกอร์ Exness นะครับ ซึ่งท่านสามารถไปศึกษาวิธีการเปิดดูได้นะครับ ที่เว็บไซต์ forex นะครับไทยบ้านนะครับ ก็พิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ forexthaiban.blogspot.com นะครับ ท่านก็คลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งก็จะมีการสอนนะครับตั้งแต่พื้นฐานนะครับว่า forex คืออะไรนะครับ วิธีการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์นะครับ วิธีการเพิ่มบัญชีนะดาวน์โหลด MT4 ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งในสมาร์ทโฟนเนี่ยผมก็จะทำวิดีโอให้ท่านดูณขณะนี้นะครับ โอเคครับสำหรับท่านใดที่เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูวิธีการนะครับ การใช้ iphone เทรด forex นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ท่านไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ หรือแอปนะครับ MT4 ก่อนนะครับ ก็ให้ท่านเข้าไปที่ App Store นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหานะ ค้นหานะครับ ก็พิมพ์คำว่า MT4 นะครับ MT4 นะครับ แล้วก็ Search นะครับ Search แป๊บนึงครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ ซึ่งก็จะให้เราเลือกนะครับเป็น MetaTrader 4 นะครับ ตัวสีฟ้าๆเนี่ยครับ ที่มีเลข4ตรงกลาง จากนั้นนะครับให้ติดตั้งนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับครับ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านไปเปิดแล้วก็เปิดนะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ แล้วก็โดยทั่วไปนะครับถ้าเราโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ เปิดเข้ามาเนี่ยMT4 ตัวนี้มันจะสร้างบัญชี demo ให้เราเลยนะครับ ก็คือเราสามารถเทรดเล่นๆได้นะครับ ซึ่งก็จะมีเงินฝากให้ประมาณ 50,000 นะครับ 50,000 นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการท่านใดนะครับที่เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์แล้วนะครับ ที่มีบัญชีจริงนะครับ เราสามารถเพิ่มบัญชีของเรานะครับ เข้าไปได้นะครับ ก็คือไปที่ setting นะครับ แล้วก็ไปที่ trader account นะครับ ข้างบนสุดนะ แล้วก็จิ้มนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ จิ้มเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ตรง login นะครับ login to ก็คือเรามี account อยู่แล้วนะครับ เราก็จิ้มตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ค้นหานะครับ enter เนี่ย ตรงนี้นะครับ ซึ่งโบรกเกอร์ที่ผมแนะนำในเว็บไซต์ของผมก็คือ Exness ครับ แล้วก็มันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์มาให้นะครับ ซึ่ง Exness แบบทดลองนะครับ Exness แบบทดลอง ซึ่งผมก็สมัครไปแล้วนะครับ พอสมัครเสร็จก็จะได้แบบนี้ออกมานะ ให้เราเอามาตรงนี้นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Exness นะ E X N E S S นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ แบบนี้เป็นเรียว1นะครับ เรียว2 อันนี้เป็นบัญชีจริงนะครับ ซึ่งถ้าใครเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ Exness แบบบัญชีจริงก็จะได้เซิร์ฟเวอร์แบบนี้ออกมานะครับ เป็นเรียว1เรียว2เรียว3เรียว4เรียว5เรียว6นะครับ ถ้าท่านเรียวไหนก็จิ้มเรียวนั้นนะครับ ของผมเป็นแบบทดลอง1นะตัวนี้นะครับ ก็จิ้มตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ใส่ user นะครับ user เป็นรหัสบัญชีนะครับ ID บัญชีนะก็กลับไปดูนะครับว่า ID บัญชีก็คือ 6262307 อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ตรง password นะครับ แล้วก็ save password ด้วยนะครับ เพราะในครั้งหน้าเราก็ไม่ต้องมากรอกใหม่อีกแล้วนะครับ จากนั้นก็ sign in เข้าไปนะครับ มันก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ ซึ่งก็ผมฝากเข้าไป1,000 ดอลนะครับ ให้เราดูตรงนี้ครับชาร์ตนะครับ ถ้ารหัส MT4 เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบหนึ่งคือแบบอ่าน แบบหนึ่งก็คือแบบลงทุนนะครับ คือสามารถเปิดซื้อขายได้นะครับ ให้เราเลือกแบบลงทุนนะครับ ก็คือเป็น แบบซื้อขายได้นะครับ ถ้าเราเลือกแบบนั้นถูกต้องนะครับ มันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาเทรดนะครับ แต่ถ้าเราเข้าอีกรหัสหนึ่ง ตัวเทรดนี้จะหายไปนะครับ ก็จะไม่มีนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูวิธีการซื้อขายนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าตัวนี้แล้วกัน ตัว demo ดีกว่า จะได้เร็วๆนะครับ ทีนี้มาดู วิธีการนะครับ ก็คือ มันจะมีอยู่ 4 ช่องนะครับ 1 2 3 4 5 5 ตัวเลือกนะครับ ตัวแรกคือเป็นคู่เงินนะครับ ตัวที่ 2 เป็น กราฟนะครับ วิธีการดูกราฟก็คือให้เราเลือกคู่เงิน อย่างเช่น GBP USD นะครับ ให้จิ้มนะครับ จิ้ม แช่ไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมา เราก็เรียกชาร์ตตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยน time frame ได้นะครับ เป็น M5 นะ โดยส่วนใหญ่ผมใช้ 5 นาที แบบนี้นะครับ แล้วก็ อันที่ 3 คือ เทรดนะครับ ก็คือเป็น ช่องที่ดูว่าเราซื้อขายอะไรบ้างครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะซื้อขายก็คือเข้าไปคลิกตรงเทรดนะครับ sell นะ sell GBP USD นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี sell โผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูประวัตินะครับ ประวัติเรายังไม่มีประวัติการซื้อขายนะครับ แล้วก็เป็น setting นะครับ ก็คือการเพิ่มบัญชีนะ ทีนี้มาดู sell อย่างเช่นผมเปิด sell นะครับ แล้วก็เราสามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับ ตรงเครื่องหมายบวกนะครับ sell เพิ่มเป็นล็อต 0.02 คู่เงิน GBP USD นะครับ sell เพิ่มนะครับ sell ต่อไปนะครับ GBP USD เพิ่มเป็นล็อต 0.03 นี้นะครับ 0.04 เนี่ย 0.08 นี้ครับ sell นี่นะครับ แล้วก็ 0.16 นี้ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการเพิ่มล็อตนะครับ อันนี้เพิ่มทีละ 0.01 นะครับ อันนี้เพิ่มทีละ 0.1 นะครับ เมื่อกี้เราเปิดถึงล็อตไหนแล้ว 0.08 ถูกไหมครับ 0 ต่อไปก็เป็นสัก 0.16 อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการซื้อขายนะครับ ตลาด forex มันจะ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ มันจะไม่เหมือนตลาดหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นได้กำไรเร็ว ขาดทุนเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัญชีเป็นเหรียญนะครับ เป็นดอลลาร์นะ เราสามารถ ตั้งนะครับ TP นะครับ Take Profit นะครับ ก็คืออย่างเช่น TP Stop Loss นะครับ ก็คือ Stop Loss แล้วก็ Take Profit นะครับ มันคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวไปศึกษาใน forexthaiban.blogspot.com นะครับ TP ก็คือ หยุดเมื่อทำกำไร ก็ง่ายๆครับ จิ้มนะครับ จิ้มเข้าไปตรงคู่เงิน แล้วก็ modify นะครับ ตัวนี้ครับ take profit หยุดเมื่อทำกำไร ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะเอากำไร100จุดนะครับ จุดปิ๊บอะไรนะครับ ก็ไปดูในเว็บไซต์ผมแล้วกันนะครับ เช่นผมซื้อราคา 1.54446 นะครับ ผมจะเอากำไร 100 จุดเนี่ย ผมจะตั้งเท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งเป็น 1.54346 1.54 ครับ 346 นี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่เป็น 1.54 อ๋อ คนละคู่เงินนะครับ โอเคนะครับ เวลาเราจะปิดออเดอร์นะครับ ก็คือผมจะปิด EUR USD นะ ปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็จิ้มนะครับ จิ้มแช่นะครับ มันก็จะขึ้นมา close นะครับ close แล้วก็ จิ้ม close ออเดอร์ก็จะถูกปิดไปนะครับ เหมือนกันครับ คู่เงินคู่อื่นเหมือนกัน เวลาที่เราจะปิดออเดอร์นะครับ แต่ว่าอันนี้ คือแตะหนึ่งครั้งเนี่ย คือสามารถดูรายละเอียดได้ว่ามัน take profit เท่าไหร่นะครับ อย่างเงี้ยผมก็ตั้งเหมือนกันนะครับ นี่คือ 1.54346 นะ แล้วก็ modify นะครับ นี่เหมือนกันนะครับ modify นะครับ ตอนนี้ก็มีกำไรประมาณ1ดอลลาร์นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดอีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับ เป็น32แล้วกันนะ เปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับ นี่ก็จะมีกำไรหมดแล้วนะครับ นี่ก็ได้มา 2-3 เหรียญนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะปิดนะครับ ปิดออเดอร์ก็ จิ้มนะครับ จิ้มแช่ไว้นะ อย่างเงี้ยได้10ได้9ได้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ปิดออเดอร์นะครับ close เนี่ย แล้วก็ close นะ คือถ้าได้กำไรตามที่ต้องการก็ปิดออเดอร์อย่างเงี้ยนะครับ close นะครับ close อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยเขาไม่ให้ปิด close close order อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปดูว่าเราได้กำไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยได้กำไรมา5เหรียญนะครับ วิธีการเล่นนะครับ โอเคนะครับ พอจะเข้าใจแล้วเนาะ ทีนี้ถ้าใครมี EA นะครับ ซึ่ง EA เขาเปิดรันให้ นะครับ ก็อาจจะเปิดตามเวลาอย่างนี้นะครับ บ่าย4โมง บ่าย3โมงปิดอย่างเงี้ยนะ เราวิธีการก็คือ เช่นมีออเดอร์ค้างอยู่1ออเดอร์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ปิดก็คือจิ้มจิ้มแช่นะ แล้วก็ close แล้วก็ close นะมันก็จะปิดออเดอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปดู history ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ถ้ามีอะไรนะครับ มี 3 ปุ่มข้างบนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดูราคาว่า แท่งนี้นะ อย่างเช่นแท่งนี้นะครับ เปิดที่ราคาที่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ 1.54178 เนี่ยถึง ราคาเท่าไหร่นะครับ 1.54389 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ไปจิ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็หายไป ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับ สัญลักษณ์ F ก็คือเป็น indicator นะครับ ซึ่งก็มีหลาย ๆ ตัว Bollinger Band อย่างนี้นะครับ ก็ จิ้มเลือกแล้วก็ดัน มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นนะครับ ตีตี นะเช่นผมเลือกเส้นตรงนี้ นะครับ ดูว่า กราฟเนี่ยมันจะลงมาถึงเส้นแดงนี้ไหมนะครับ จิ้ม2ทีจะมีจุดสีขาวนะครับ จิ้ม1ทีจุดจะหายไป จิ้ม2ทีนะครับ ให้มี จุดสีขาวก่อนนะครับ แล้วค่อยเลื่อนดูได้ แบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับการ สอน การเทรด forex นะครับ จาก iPad นะครับ iPhone นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับ ทุกท่านนะครับ ไม่น้อยไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ